สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ วันนี้ผมมีเทคนิคเกี่ยวกับสายยางน้ำมาฝากนะครับ เวลาที่เราจะเอาน้ำใส่ กะละมังหรือใส่ โอ่งใส่อะไรก็ตามนะครับ ถ้าเราวางสายยางอย่างเงี้ย มันจะชอบหลุด วิธีแก้มีง่ายๆครับทุกคน ก็คือเอาไม้แขวนเสื้อเก่าๆเนี่ยทุกคน แนะนำให้เก่าๆนะครับ ถ้าเอาอันใหม่เดี๋ยวแฟนด่า เอาไม้แขวนเสื้อเก่าๆ ทำแบบนี้ครับทุกคน นี่ ทำให้เขาเป็นตรงๆแบบนี้ แล้วก็ยัดเข้าไปในสายยางเลยครับ นี่ เราก็จะได้แบบนี้ครับ พอได้แบบนี้ ถ้าเราไม่ใช้ เราก็เกาะเขาไว้ตรงนี้ทุกคน นี่เกาะเขาไว้ ถ้าเราจะใช้ล่ะ จะทำยังไง หัก หัวตรงนี้ทุกคน นี่เห็นไหมครับ นี่ นี่บิดให้เขาเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็เกาะเขาไว้ แค่นี้เขาก็จะไม่หลุดแล้วครับ เนี่ยทุกคนเกาะไว้แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ แค่เนี้ยเราก็จะหมดปัญหาเรื่องที่สายยางหลุดออกจาก กระบะจากโอ่งจาก ตุ่มน้ำที่เราต้องการที่จะใส่น้ำนะครับ เอาล่ะทุกคนก็หวังว่าเทคนิคธรรมดาธรรมดาจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับ เดี๋ยวพี่กีก็จะขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ